มันเหลือ7 กิโลถึง13มันตอบโจทย์อะไรมันตอบโจทย์บอกว่าวันนี้ข้อมูลเชิงวิชาการของกรมประมงเนี่ยมันเป็นอวนลากเป็นหลักซึ่งมันไม่สามารถมีในอ่าวไทยมันจะทำให้ทะเลเลือดแต่น้ำ แต่วันนี้กำลังจะไปเรื่องขยายท่าอวนซึ่งมันไปตอบโจทย์อะไร คุณกำลังจะช่วยอวนลากใช่ไหม ทำไมพี่น้องประมงพื้นบ้านที่ใช้วิธีตกเบ็ดที่ใช้กระแสน้ำเป็นหลักทำไมคุณ เหมือนพี่ประเทศสอนรักว่ากำลังพาดพิงวันนี้มาเนี่ยแต่ไม่ได้โกรธกันนะเขารู้ผมแล้ว วันนี้เรามาพูดเรื่องใหม่เมื่อกี้พี่ประเทศบอกว่ากำลังจะขยายจาก3เป็น5อำนาจอธิปไตยของที่ประเทศอยู่ที่200ไมล์ทะเล คุณจะกำจัดประมงพื้นบ้านอยู่ที่3ไมล์5ไมล์แล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรให้ประมงพาณิชย์อยู่195ไมล์ แล้วเมื่อไรมันจะเท่าเทียมครับพี่ชื่ออะไรบางจากบอละ
วิชินครับ
พี่ชิน
ครับวิชินครับ
วิชิน มีสิทธิ์อะไรถามกรมประมงนี่มีสิทธิ์อะไรจะให้ประมงพื้นบ้านที่มีอยู่กี่หมื่นลำก็ได้อยู่ใน5ไมล์ทะเล ผมกำลังจะบอกว่าในอำนาจอธิปไตยประเทศไทยไม่ใช่เขตของคนใดคนหนึ่งแต่มันจำเป็นต้องดูแลว่าไอ้พื้นที่ที่มันมีความเปราะบาง5ไมล์ทะเลในเนี้ย ตรงนี้5ไมล์ทะเลเนี่ยมันต้องบอกว่ามันต้องห้ามเครื่องมืออะไรบ้าง ส่วนของพี่วิชินมีเรือ100 เมตรก็ได้แต่ถ้าจะมาตกเบ็ดใน5ไมล์ทะเลทำไมจะมาไม่ได้ ผมก็ลองบอกว่าไอ้5ไมล์ทะเลนี่ไม่ใช่เขตของใครอำนาจอธิปไตยอยู่ที่200ไมล์ทะเลใครจะเข้าใครจะออกเป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาแต่5ไมล์ทะเลเราจะห้ามเครื่องมืออะไรบ้างล่ะ อวนลาก1แล้วไม่เข้า ปั่นไฟปลากระตัก2แล้วไม่ให้เข้าอวนหลุน3แล้วไม่ให้เข้าส่วนพี่วรพงศ์ก็พี่ประเทศสลักมีเรือ100 เมตรแล้วมาตกปลาทีละตัวทำไมจะให้เข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นกำลังจะทำผิดพลาดอีกแล้วจะไปบอกว่าเหลือ10 ตันก้อน20 ตันก้อนไปลอยท่านนู้นท่านนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็ผิดตลอด
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะฟังจากพี่วรพงศ์เพราะ
ว่า
ว่าเราได้ทำเวทีย่อยๆกันมาหลายครั้ง
พอดีพี่เขาถามนะครับจะได้ตอบให้เป็นประเด็นไม่งั้นมันเพราะฉะนั้นประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์ถ้าจะแยกกันไม่ใช่เรือครับต้องเอาที่เครื่องมือ
ครับก็
นะครับคนกรุงเทพจะได้
นิดหนึ่งครับ
ไอ